กูตื้อกะตีลั่นเบากูไอ้น้องเบ้งมือคีย์บอร์ด ทำไมไอ้ตัวคืนคนดูไปบ้านไปม้วนนวด หันไปตามม้วนนวดตึงตกลงราคากันนี่นัวว่าโรย ไอ้นัวโรย ตึงได้มาได้ซื้อยังอยู่50 บาท ตึงไอ้น้องเบ้งว่าเพื่องอลั่นกูจะลาดไปปีนลบนะเบา บอกไอ้บอกกูเนี่ย ร้อยเราว่าจะไม่เอาแล้วไม่ซื้อจำหน้าก่อนลบไปจากบ่าว จะปี้แรงเปลี่ย มันจะแรงจกปลอกขอตกลงยังไงสักว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ ปี้อยู่ปนนั้น ไปได้กับฟ้าชายเดินทางต่อ ไปต่อเราเดินทางกันต่อเจอผู้หญิงแล้วกอดกันแน่คืนนี้กวดกันร้อย ไม่มีปัญหาเลยเอ้ฟ้าชายจนพ่อนะครับ อะไรมึงอีกแกคือผมก็ร้อง ฟ้าชายนี่จนลืมภารกิจแล้วหรือยังไง ว่าการที่เดินทางมาจากนี้ม่อมพอให้เดินมาศึกษาเราเรียนวิชาความรู้ เพื่อจะกลับไปกอบกู้อิสรภาพกลับคืนสู่นครกระจมแก้ว และนู่พี่น้องประชาชนกำลังรอคอยเติ้นอยู่ เติ้นตั้งหน้าตั้งตาศึกษาเล่าเรียนนะครับเติ้นโป้นะครับเรื่องจีบหญิงเรื่องกินเหล้า ตั้งหน้าตั้งตาศึกษาเล่าเรียนทุกคนนะครับนี่มา2 ปีแล้วไม่ได้เรียนสักทีและนู่พี่น้องประชาชนม่อมโปในนครกระจมแก้วก็อยู่กันปลื้อ งาตามไม่ต้องก้องไรก็ตามแต่เอาปอกข้าวยาเอาปอกข้าวเยื่อพอ นะครับ ไอ้แก้ว มึงไปพ้นหน้ากูเดี๋ยวนี้ไป ไม่ใช่โครงการอะไรของมึงเสือกไม่เข้าเรื่องเสือกไม่เข้าเรื่องว้า แม่มรับกันมันลูกกูดูล่าตัวนะ จัดบ้าอยู่ปะนั้น จริงกับฟ้าชาย จริงอะไรนี่เปรียบเสมือนไอ้ตองนี่เปรียบเสมือนความหวาน แก้วนี่เปรียบเสมือนความเจ็บ แต่ความหวานนี่ฟ้าชายอย่าลืมถ้ามากแรงก็จำดี แต่ความเจ็บนี้นะครับเป็นสิ่งที่คอยตักคอยเตือนเรา นี่เราหัวเอกแล้วนะเราเป็นน้องแล้วเราต้องใช้ยาไม่อันแปรเราหนาว ฮัลโหล ความเจ็บนี่เป็นสิ่งแก่ดีครับ ตอนนี้ความเจ็บเป็นสิ่งที่ดีหรือจ๊ะ จริงหรือจ๊ะปอแก้ว ความเจ็บเป็นสิ่งแก่ดีความเจ็บเป็นสิ่งแก่ดีมันได้เตือนเราอ๋อนี่ความเจ็บเป็นสิ่งที่ดี ต่อเช้าเด็กๆนักเรียนที่มาเรียนนั่งคืนนี้ ใช่ต่อเช้าตักกลับจากโรงเรียนแล้วไม่ต้องข้ามปั่นลอยเดินไปกลางนั้นเลย ให้สิบโลจนไหนไม่ตุกุล ใช่เพราะความเจ็บเป็นสิ่งที่ดีอ๋อไม่ใช่ปันนั้น กูตบให้ ไปต่อ ไม่ต้องไปขวางไอ้แก้วเดินทางกันต่อไปกับฟ้าชายตามข้ามาทางนี้ บทสู้ไปไม่ไปไม่รู้นะกูฟ้าชายไปกูไปแล้ว แม่มได้ตีแล้ว แม่บนนี้ตาเคยจีบตาเคยจีบแล้วได้ตายกันเหมือนบาดหลวกเพชรแล้วกูเลยฮัน ทีนี้นะมึงไม่ต้องตกใจนะในบนนี้ตาลูกสาวเคยจีบหมดฮัน แม่มต้องไปพบลูกสาวที่ผมดนๆสักคน แล้วหลับโบกวันในควักข้าวพลีด ฮันไปเลยพวกนี้ไปตายกับลูกสาวมาเจ็ดหรือตายกับที่เวทมา